กว่าจะมาเป็นบิว-เมธามิคที่มีประสิทธิภาพดีขนาดนี้ต้องทำยังไง ไปดูกันค่ะ บิว-เมธามิคเป็นการผสมระหว่างเชื้อรา2สายพันธุ์ค่ะ ที่มีคุณสมบัติในการกำจัดแมลงศัตรูพืชเหมือนกัน ก็คือเชื้อราขาวบิวเวอเรียจะไปกำจัดเพลี้ยแมลงหวี่ขาว แมลงปากดูด แล้วก็ไรแดงค่ะ แล้วก็เชื้อราเขียวเมทาไลเซียมนะคะ จะไปกำจัดแมลงปากกัดด้วงปลวก แล้วก็แมลงปีกแข็งค่ะซองเดียวผสม 2 สูตร ประสิทธิภาพสูง ปราศจากสารเคมี ปลอดภัยกับผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมค่ะ แมลงไม่เกิดการดื้อยา เพราะว่าเราเพาะเชื้อในห้องแลบที่สะอาดได้มาตรฐาน ISO ทุกกระบวนการผ่านการวิจัยและการทดลองจนได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
สำคัญคือไม่มีเชื้ออื่นมาปนเปื้อน สปอร์ที่ได้ก็จะมีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันและกำจัดแมลงได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของขั้นตอนการผลิต อันดับแรก เราจะคัดเชื้อจากแมลงแล้วมาแยกเพื่อหาเชื้อที่สมบูรณ์ที่สุด จากนั้นเราก็จะนำเชื้อมาขยายลงจาน และนำไปบ่มโดยมีอุณหภูมิแสงและความชื้นที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของสปอร์ และเราก็จะเอาเชื้อมาขยายเพิ่มบนอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีแป้งและน้ำตาลเป็นองค์ประกอบหลัก และนำไปบ่มอีกครั้ง เพื่อเก็บเป็นสต็อกของหัวเชื้อในตู้ควบคุมอุณหภูมิ จากนั้นเราจะขยายหัวเชื้อด้วยเทคนิคเฉพาะของทางแลบด้วยการเตรียมข้าวร้อนใส่ถุง เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนของเชื้ออื่น เมื่อข้าวเย็นลงก็จะใส่หัวเชื้อขยำให้เข้ากัน เจาะรูให้อากาศเข้าและนำไปบ่มอีกครั้ง โดยทุกขั้นตอนต้องคงที่เพื่อให้ได้สปอร์ที่มีคุณภาพดีที่สุด จากนั้นเราก็จะมาทำให้แห้งด้วยการอบลมร้อนในอุณหภูมิที่เหมาะสม และนำไปบดเป็นผงต่อ
เราจะไม่ต่อเชื้อหลาย ๆ รุ่นเหมือนที่เขาทำกันนอกห้องแลบค่ะ เพราะมันจะทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมเชื้อเนี่ยที่ปนเปื้อนเข้าไปได้ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเชื้อก็จะอ่อนแอลง และไม่สามารถที่จะฆ่าแมลงให้เห็นผลจริง ๆ ได้ค่ะ จุดเด่นของเราค่ะ คือมีลักษณะเป็นผงใช้งานง่าย เก็บรักษาได้นานถึง 1 ปีค่ะ 1 ซองเนี่ยจะบรรจุ 500 กรัมค่ะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ วิธีใช้ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ ตักค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำในอัตราส่วน 40 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้น 1 ซองนะคะ สามารถใช้ได้กับน้ำมากถึง 250 ลิตรเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ